สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความดีใจในคลิปที่แล้วด้วยนะครับต้องบอกว่าให้ฟุตบอลไปเนี่ยต้องบอกว่าทั้งตัวเน้นทั้งชุดโครงการเราเข้ากันมาแบบเต็มกราฟเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับหนึ่งเลยครับทางด้านของโปแลนด์ครับจะเจอด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับคู่นี้จะแข่งที่เยอรมนีนะครับจะลงสนามกันในเวลาสองทุ่มตรงครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองครับทางด้านของสโลวีเนียครับเจอด้านของเดนมาร์กนะฮะตัวนี้นะครับจะลงสนามกันเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับในค่ำคืนนี้นะครับเป็นนักของเซอร์เบียครับจะเจอนักของอังกฤษนะครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตีสองครับ สำหรับฟุตบอลยูโรคู่แรกนะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับทางด้านของโปแลนด์ครับวันนี้จะเจอด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับคู่นี้จะลงสนามกันเวลาสองทุ่มตรงนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ด้านของเนเธอร์แลนด์ครับต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานในการเจอกันมานะครับคู่นี้ค่อนข้างน่าสนใจครับต้องบอกว่าเคยเจอมาแล้วเนี่ยห้าเกมครับห้าเกมในการเจอกันมาเป็นหน้าของเนเธอร์แลนด์ครับที่เอาชนะทางด้านของโปแลนด์ไปได้ถึงสี่เกมนะครับจบด้วยการเสมอไปในหนึ่งเกมนะครับต้องบอกว่านะฮะนัดล่าสุดเลยนะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยเอาชนะโปแลนด์มา สองศูนย์ ครับแล้วก็นัดที่สองเนี่ยเสมอ สองสอง ครับนัดที่สามเนี่ยทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับที่เอาชนะทางด้านของโปแลนด์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะฮะนัดที่สี่เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับที่เอาชนะทางด้านของโปแลนด์ไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับและก็นัดสุดท้ายนะครับในปี สองพันสิบหก นะครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับที่เอาชนะทางด้านของโปแลนด์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งเช่นเดียวกันครับสำหรับผลงานณปัจจุบันครับต้องบอกว่าโปแลนด์ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ทำผลงานได้ดีมากๆสิบเกมล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับต้องบอกว่าเก็บชัยชนะไปได้ถึงเจ็ดเกมครับเสมอไปสองแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมนะครับต้องบอกว่าผลงานของโปแลนด์ตอนนี้ถือว่าไว้ใจได้นะครับนะฮะต้องบอกว่าชนะตุรกีมานะครับ สองหนึ่ง นะฮะชนะยูเครนมา สามหนึ่ง นะฮะชนะทางด้านของเอสโตเนียมาห้าประตูต่อหนึ่งนะฮะชนะลัตเวียมานะครับผม สองศูนย์ เสมอกับเช็กมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆเลยแต่ว่าวันนี้มาเจอยักษ์ใหญ่อย่างเนเธอร์แลนด์นะครับต้องบอกว่าหกนัดล่าสุดครับในการออกไปเล่นเกมยิงของเนเธอร์แลนด์นะครับเก็บชัยชนะไปได้สี่ครับเสมอไปศูนย์นะครับแพ้เพียงแค่สองนะต้องบอกเลยครับว่า ดูทรงแล้วเนี่ยเนเธอร์แลนด์เนี่ยถือว่าสูสีกันนะฮะสูสีกันทีเดียวเลยนะครับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเขาบอกมานะครับว่าโปแลนด์จะมีโอกาสชนะทางด้านของเนเธอร์แลนด์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต้องบอกว่าถือว่าคู่นี้สูสีกันเลยนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ครับจะมีโอกาสชนะทางด้านของโปแลนด์เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต้องบอกเลยนะครับว่าดูทรงแล้วคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของโปแลนด์นะครับจะมาในแผน สามห้าสอง นะครับต้องบอกว่ามีการได้รับบาดเจ็บทั้งหมดในสามตัว ส่วนด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับจะมาในแผน สาม ห้า สอง เช่นเดียวกันครับต้องบอกว่าวันนี้ full team เลยนะครับดูทรงแล้วนะครับวันนี้นะฮะไปอยู่หน้าบ้านของเนเธอร์แลนด์ดีกว่านะครับรอหนึ่งประตูนะฮะหน้าบ้านของเนเธอร์แลนด์ดีกว่านะครับดูทรงแล้วศักยภาพทีมเนี่ยสูสีกันนะฮะแต่ว่าทีเด็ดที่ขาดเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างแน่นอนนะฮะก่อนจบ เก้าสิบ นาทีครับเชื่อเลยครับว่าจะมีหนึ่งประตูหน้าบ้านแน่นอนครับ สำหรับฟุตบอลคู่ที่สองนะครับต้องบอกเลยครับว่ามีทางด้านของสโลวีเนียครับเจอทางด้านของเดนมาร์กนะฮะต้องบอกเลยคู่นี้จะลงสามกันในเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับต้องบอกว่าวันนี้เดนมาร์กต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานในการเจอกันมาก่อนนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วนะครับสามเกมครับสามเกมในการเจอมาเป็นด้านของเดนมาร์กครับที่เอาชนะทางด้านของสโลวีเนียไม่ได้นะครับสองครั้งครับจบด้วยการเสมอไปในหนึ่งครั้งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้ยืนพื้นในสามประตูนะครับในการเจอมาก่อนนะครับต้องบอกว่าทางด้านของเดนมาร์กชนะไปสองเกมนะครับสกอร์เนี่ย สองหนึ่ง ทั้งสองเกมครับอีกหนึ่งนัดนะฮะที่ว่าจบเสมอไปคือมีประตูเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีประตูกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะสำหรับผลงานณปัจจุบันครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะฮะต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของสโลวีเนียทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับสิบเกมล่าสุดครับต้องบอกเลยนะครับว่ากำชัยชนะไปได้ถึงแปดเกมครับเสมอไปสองแพ้เพียงแค่ศูนย์เกมนะครับต้องบอกว่าตอนนี้สโลวีเนียทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนหน้าของเดนมาร์กครับต้องบอกเลยนะครับว่าแปดเกมล่าสุดครับทางหน้าของเดนมาร์กเนี่ยชนะไปเพียงแค่สองครับเสมอไปหนึ่งและก็แพ้ไปอีกห้าเลยนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้สื่อต่างประเทศเขาบอกมานะครับว่าทางด้านของสโลวีเนียจะมีโอกาสชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนเดนมาร์กเนี่ยจะมีโอกาสชนะ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมเองก็มองแบบนี้เหมือนกันนะฮะถ้าใครจะไปนะครับแนะนำเลยครับคู่นี้นะครับไปอยู่รองสโลวีเนียดีกว่านะครับดูทรงแล้วสโลวีเนียไม่แพ้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าสโลวีเนียจะมาในแผน สี่ สี่ สอง ครับต้องบอกว่ามีการได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวส่วนหน้าของเดนมาร์กครับวันนี้จะมาในแผน สาม ห้า สอง นะฮะต้องบอกว่าวันนี้ full team ทีเดียวนะครับต้องบอกว่าชื่อชั้นเนี่ยทางด้านของเดนมาร์กเนี่ยดูดีมีภาษีมากกว่านะครับแต่ว่าผลงานณปัจจุบันครับทางด้านของสโลวีเนียผมเห็นว่าจะแจ้งแจ่มแจ้งมากกว่านะครับยังไงคู่นี้ไปอยู่รองสโลวีเนียดูทรงแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลยูโรคู่สุดท้ายนะครับทางด้านของเซอร์เบียนะฮะจะเจอด้านของอังกฤษนะครับต้องบอกเลยครับว่าอังกฤษต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานคู่นี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ายังไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะครับสำหรับผลงานทางด้านของเซอร์เบียหกเกมล่าสุดครับในการเล่นในบ้านนะครับกำชัยชนะไปได้สามเกมครับแพ้ไปสองนะฮะแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะต้องบอกเลยครับว่าในปี สองพันยี่สิบสามนะครับทางด้านของเซอร์เบียเนี่ยชนะทางด้านของเอ่อขออภัยนะครับเสมอทางด้านของบัลแกเรียมานะครับ สองสอง นะฮะและก็ชนะทางด้านของมอนเตเนโกรมา สามหนึ่ง นะฮะพ่ายกับทางด้านของฮังการีไปนะครับ สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็ชนะทางด้านของจอร์แดนมา สามสอง ชนะทางด้านของลิทัวเนียมานะครับ อ่าสองประตูต่อศูนย์นะฮะแล้วก็พ่ายกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับสามประตูต่อสองนะฮะถือว่าช่วงหลังเนี่ยทางด้านของเซอร์เบียทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะมาเจอยักษ์ใหญ่อย่างทางด้านของอังกฤษนะครับหกเกมล่าสุดครับในการออกไปเล่นเกมเยือนครับถือว่าทำได้ดีนะครับนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าอังกฤษเนี่ยตอนนี้เนี่ยฟอร์มดีเหมือนกันนะครับนะฮะหกเกมล่าสุดครับเสมอทางด้านของมาซิโดเนียมานะครับ หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็ชนะทางด้านของสกอตแลนด์มานะครับสามประตูต่อหนึ่งครับเสมอกับทางด้านของยูเครนมา หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็ชนะทางด้านของมอนตามา สี่ศูนย์ ชนะทางด้านของอิตาลีมาด้วยนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสองประตูต่อหนึ่งและก็ชนะทางด้านของเวลส์นะครับ สามศูนย์ นะครับต้องบอกว่าฟอร์มของอังกฤษตอนนี้เนี่ยถือว่าดีนะครับสำหรับวันนี้สื่อต่างประเทศเขาบอกมานะครับว่าทั้งสองทีมนี้นะฮะจะมีโอกาสชนะอ่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ค่อนข้างสูสีกันนะฮะแต่ว่าที่เด็ดที่ขาดผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจะเป็นอังกฤษนะฮะที่ว่าทำผลงานได้ดีมากกว่านะครับสำหรับวันนี้เซอร์เบียจะมาในแผน สามสี่สองหนึ่ง นะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีตัวได้รับบาดเจ็บเลยถือว่า full team นะฮะสำหรับทางด้านของอังกฤษนะครับวันนี้จะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะฮะต้องบอกว่ามีการได้รับบาดเจ็บทั้งหมดในสามตัวนะครับนะฮะมีทางด้านของจอห์นสโตนนะครับที่ไม่สบายนะครับแล้วก็ลุคชอนะครับมีการได้รับบาดเจ็บนะฮะแล้วก็บุกโยซาก้านะครับนะฮะก็ไม่ได้ลงสนามเหมือนกันนะครับนอกนั้นเนี่ยตัวหลักเนี่ยบอกเลยนะครับว่าอยู่กันครบเลยครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแฮร์รี่เคนจูดเบลลิงแฮมนะครับฟิลโฟเดนนะฮะต้องบอกว่าหลายตัวนะครับนะฮะตัวหลักๆในยูนครบเลยถือว่าอังกฤษเนี่ย full team มากกว่านะครับยังไงคู่นี้นะครับไปอยู่หน้าบ้านของอังกฤษนะครับดูทรงแล้วก่อนจบ เก้าสิบ นาทีทางด้านของอังกฤษเนี่ยจะขึ้นนำอย่างแน่นอนนะฮะตรงนี้นะฮะไปอยู่อังกฤษหน้าบ้านได้เลยครับ เดี๋ยวนี้เรามาสรุปผลกันนะครับว่าสามทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับวันนี้เราไปทางไหนกันบ้างครับหนึ่งเลยครับฟุตบอลยูโรนะครับทางด้านของโปแลนด์นะครับเจอกับทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเราเนี่ยให้ไปอยู่หน้าบ้านของเนเธอร์แลนด์นะครับดูทรงแล้วจังหวะสุดท้ายนะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์เนี่ยทำได้ดีมากกว่านะครับไปอยู่หน้าบ้านของเนเธอร์แลนด์ครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองครับทางด้านของสโลวีเนียครับเจอทางด้านของเดนมาร์กนะครับตัวนี้เราไปอยู่หน้าบ้านของสโลวีเนียนะครับไปอยู่รองนะฮะสำหรับฟุตบอลตัวที่สามนะครับทางด้านของเซอร์เบียครับเจอทางด้านของอังกฤษนะครับตัวนี้เราไปอยู่หน้าบ้านของอังกฤษนะครับก่อนจบ เก้าสิบ นาทีเชื่อว่าอังกฤษจะขึ้นนำอย่างน้อยๆ หนึ่งศูนย์ แน่นอนครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลนะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้ครับ แอท แซด ดี ที แปด นะครับตอนนี้มีทั้งหมดในเก้ากลุ่มแล้วนะฮะมีพี่ๆให้ความสนใจค่อนข้างเยอะครับเข้ามาวันนี้รับไปเลยพี่เสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ในกลุ่มมีอะไรทำไมถึงต้องเข้า มีตัวเน้นตัว V ชุดโครงการครับที่สำคัญคือฟุตบอลสัดสูงแรกฟุตบอลสัดสูงหลัง อ่าฟุตบอลเช้าก็มีนะครับ นะกราบเรียนเชิญนะครับทักกันเข้ามาได้เลยครับ แอท แซด ดี ที แปด นะฮะในกลุ่มมีกิจกรรมมากมายนะครับก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ร่ำลาไปครับสามทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงข่ายนะครับวันนี้สวัสดีครับ